สวัสดีค่ะพบกับพี่ใบเตยนะคะในช่องน่ารัก Channel ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเข้าครัวกันนะคะวันนี้เนี่ยเห็นทุกคนดูสิอุปกรณ์เต็มโต๊ะมากเต็มโต๊ะมากจริงๆนะคะสิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้นั่นก็คือเป็นอาหารเกาหลีนะคะจะมีเป็นคิมบับกับต๊อกโบกีนะคะอันนี้ก็คือเอ่อเป็นออมุกนะคะก็คือเป็นแผ่นปลาเกาหลีเนาะอันนี้เราแกะไปเรียบร้อยแล้วก็หั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยเนาะเขาเพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะเป็นออมุกเนาะจากแบบเอาไปใส่พวกแบบว่าต๊อกโบกีก็ได้ใช่ไหมคะอะไรแบบนี้เนาะ ก็นี่นะคะเราหั่นออกมาได้แบบนี้อันนี้เราจะใส่ต๊อกโบกีนะอีกอันอีกอันนึงเนี่ยอีกส่วนนึงเนี่ยเราก็จะเอาไปใส่เป็นคิมในคิมบับนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก็คือแค่อธิบายส่วนผสมก็น่าจะเยอะมากแล้วนะคะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบรวดเร็วนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูอุปกรณ์ในการทำต๊อกโบกีของเรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูอุปกรณ์การทำ คิมบับกันก่อนเลยนะคะนี่นะคะก็จะมีเป็นสาหร่ายเนาะคิมบับก็จะใช้เป็นสาหร่ายนะคะทุกคนในการห่อใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวเนี่ยเราหุงอยู่นะคะเป็นข้าวเกาหลีเราซื้อมาจากร้านเกาหลีนะคะแต่ว่าตอนนี้หุงอยู่นะคะเราก็เลยไม่ได้เอามาเนาะต่อไปนะคะจะเป็นไข่ค่ะอันนี้เราตีไข่เอาไว้แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นหัวไชเท้าดองนะแบบเป็นเส้นๆอันนี้เราดองไว้ตั้งนานแล้วนะคะอันนี้เราดองเองเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยคิมบับเนี่ยส่วนเขาจะใช้เป็นแบบที่มันเป็นหัวไชเท้าดองสีเหลืองเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ทำสีเหลืองนะคะเราทำเป็นสีขาวธรรมดาเนาะแต่ว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกันนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อันนี้กันเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแฮมนะคะอันนี้ออมุกที่เราหั่นไว้แล้วนะคะจากที่เซเว่นที่เราซื้อมาเนาะแล้วก็เป็นแตงกวานะคะแล้วก็แครอทหั่นนะคะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ ค่ะทุกคนสำหรับอุปกรณ์คิมบับนะคะมีแค่นี้ต่อไปเป็นต๊อกโบกีนะคะต๊อกโบกีก็จะมีเริ่มจากตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเลยเนาะตรงนี้นะคะจะเป็นต้นหอมค่ะแล้วก็มีออมุกนะคะ ต้นหอมเนี่ยจริงๆแล้วเกาหลีเขาจะใช้เป็นต้นหอมอันใหญ่ใช่ไหมคะต้นหอมอันใหญ่แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมานะคะเราก็ใช้เป็นอันเล็กแทนเนาะมันก็มีความต้นหอมเหมือนกันนะคะแล้วก็ต่อไปเลยเนี่ยก็จะเป็นนี่นะคะไส้กรอกนั่นเองค่ะไส้กรอกนะคะแล้วก็มาใส่เพื่อเพิ่มเพิ่มความอร่อยนั่นเองต่อไปที่สำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้ในการทำต๊อกโบกีนะคะก็คือต๊อกนะคะแป้งต๊อกนั่นเองค่ะอันนี้เราก็ซื้อมาจากร้านเกาหลีเช่นกันนะคะอันนี้สามร้อยกรัมประมาณหกสิบกว่าบาทนะคะนี่เลยนะคะอันนี้เราแกะทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะเราแบ่งทำสองครั้งได้พอดีเลยนะคะ ต่อไปเป็นซอสนะคะซอสในการทำต๊อกโบกีนะคะก็จะมีเป็นอันนี้นะคะเราใส่ผงชูรสเข้าไปด้วยเนาะแล้วก็นี่มีเกลือนะคะมี โคชูจังนะคะ มีพริกป่นน้ำผึ้งแล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้เราเอาไว้ใส่ในข้าวในการทำคิมบับนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันงาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราแล้วก็เรามีงาขาวด้วยนะคะ ไว้โรยหน้าคิมบับของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ แค่อุปกรณ์ก็เยอะมากมายแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะงงเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะมา ค่ะเราเริ่มจากโคชูจังนะคะ เราตักโคชูจังเนี่ย สองช้อนใหญ่ๆสองช้อนสองช้อนกินข้าวเลยนะคะทุกคน ตักลงไปนะ โอ้ว้าว ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนาะ เราจะใส่พริกป่นลงไปเป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ หนึ่งช้อน แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่เราเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรอย่างนี้ นี่นะคะช้อนกินข้าว อันนี้ใส่ซอสถั่วเหลืองไปสอง หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งก็อีกสองนะคะ หนึ่ง สอง โอเคค่ะ เรา ลืมน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลเนาะ น้ำตาลทรายธรรมดาเลยใส่ลงไป โอเค สองช้อน ปิดฝา แล้วก็อันนี้คนให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสต๊อกบกกี yes คนเลยเนาะ คนให้เข้ากัน เราใส่ผงชูรสนะคะ ลงไปนิดนึงเพื่อให้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ได้ซอสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มทำคิมบับก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวของเรานะคะ ก็ดีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำคิมบับกันก่อนเนาะ อันนี้พักไปก่อน มันจะได้แบบว่าร้อนๆตอนกินเนาะ ต้องทำ ที่เย็นก่อนนะ ค่ะ เราก็จะทำการเอาแตงกวานะคะ ใส่ที่เราหั่นเนาะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ขยำขยำ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันต่อ ก็คือที่เหลือพวกนี้นะคะ ยกเว้นหัวไชเท้าดองเนี่ยเราจะทำการผัดนะคะนี่ แบบให้มัน ผัดทีละอย่างเนาะ ค่ะเราจะเริ่มนะคะจากการทำไข่นะคะ ทอดไข่แล้วก็เอามาหั่นเป็นฝอยๆเนาะนี่เราจะเปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วนะคะเทน้ำมันลงไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ เบาไฟก่อน เราจะเทไข่ลงไปนะคะ เทไปเลยแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าใช้เป็นกระทะแบบแบนๆจะดีกว่านะคะทำให้มันเป็นแบบแผ่นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าของเราใช้เป็นกระทะอันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วเนาะ ได้เป็นสองแผ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ก่อน ก่อนที่เรานะคะจะหั่นเป็นฝอยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไประหว่างรอที่รอ ระหว่างที่เรารอไข่พักนะคะ อันนี้เนี่ยเราลืมบอกไปว่าเราใส่เกลือลงไปในไข่นิดนึงเพื่อให้ไข่มันมีรสชาติเล็กน้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้บน แล้วก็เอาแครอทลงไปผัดให้มันนิ่มๆหน่อยเนาะ ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติ อันนี้เราน่าจะหั่นแครอทใหญ่ไปนิดนึงจริงๆแล้วมันต้องแบบว่าชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นอู้ ต่อไปเป็นแฮมนะคะ แฮมลงไป อันนี้นะคะแฮมเสร็จเรียบร้อย สุดท้ายนะคะก็จะเป็นออมุกเนาะ เราเอาลง ขออันนี้หน่อยดิซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊ว ก็จะใส่ซีอิ๊วลงไป ข้าวที่เราหุงนะคะ ได้ออกมาแบบนี้
อย่างนี้นะคะ ก็เป็นข้าวเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เม็ดมันจะเป็นลักษณะเม็ดกลมๆนะคะเนี่ย
เราจะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ ตวงไว้หน่อย
ไม่ต้องเยอะ
เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมในข้าวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักข้าวไว้ก่อนนะคะ แล้วมาทำการหั่นไข่กันเนาะ หั่นให้เป็น ลองม้วนๆนะ ค่ะทุกคนเราเนี่ยทำเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มม้วนกันเลยดีกว่าค่ะ เราใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็เอาสาหร่ายเนี่ยออกมาแล้วนะคะหนึ่งแผ่นเนาะ เราเอาข้าวนะคะ มันยังร้อนอยู่เลยเนาะ เอาข้าวเนี้ย นะคะมา บี้บี้ โอ้โห ข้าวยังร้อนอยู่เลยนะคะ แบบนี้นะ บี้บี้ให้ทั่วเลยนะคะ เหลือไว้นิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครนะคะ ที่มี เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ม้วนนะคะ ที่มันเป็นไม้ไผ่นะคะ ก็สามารถใช้อันนั้นเลยเนาะ แต่ว่าของเราเราที่บ้านเราไม่มีนะคะ เราก็จะใช้ม้วนแบบธรรมดาธรรมดาเลย ค่ะ เรามาเริ่มนะคะ โดยการเอาไข่ลงไปเลย อันนี้เราก็จะใส่เข้าไปแบบใส่เข้าไปเลยนะคะ ไม่ได้เรียงอะไร แล้วแต่เรา แครอท แฮม ค่ะ นี่อันนี้นะคะ หัวไชเท้าดองของเรา อันนี้คือแตงกวา ที่เราทำการแช่ในน้ำเกลือลงไปนะคะ ออมุกค่ะที่ ผัดไปเมื่อกี้นี้ ใส่ลงไป ใส่ไข่ลงไปอีก อันนี้ก็เป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ยังไม่เคยทำเลยเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ เราม้วนเลยเนาะ โอ๊ะ ไข่หลุดออกมาด้วย น้ำนะคะ เราต้องมีน้ำ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคิมบับของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นให้มันเป็นชิ้นๆกันเนาะ เรามาเริ่มหั่นกันนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่น่าระทึกที่สุดแล้ว นี่นะคะคือส่วน หัว ก็ต่อไป มีดเราไม่ค่อยคม หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาด้วยน้ำมันงานะคะโอ้ จริงๆแล้วเราน่าจะใช้เป็นตัวเอ่อ ที่มันเอาไว้ทานะคะ แต่ว่าใช้มือก็ได้เนาะ จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วนะคะโรย งาลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของคิมบับของเรานะคะ ก็คือการโรยงาลงไปนั่นเอง ว้าว เหมือนที่เราดูมาเลยนะคะ แบบ ที่เขาทำ กันนะคะคิมบับนี้ นี่มาเดี๋ยวเราเอาคิมบับของเราพักไว้แล้วไปทำต๊อกกันดีกว่าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคิมบับ นี่ค่ะ อันนี้คือส่วนหัวเนาะ หลังจากที่เราทำคิมบับนะคะ เราพักคิมบับไว้เนาะ เราจะมาทำต๊อกโบกีต่อนะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็ซอสที่เราทำไว้ในตอนแรกสุดเลยนะคะ อันนี้ คนอีกสักรอบ ตักใส่ลงไป โอ้ เราต้องลองดูก่อนนะ ว่ารสชาติมันประมาณไหนนะคะ เรายัง ไม่แน่นอน เคี่ยวลงไป เราใส่ต๊อกลงไป นี่นะคะ แป้งต๊อก มันเดือดมากโอ้ เดี๋ยวใส่ต้นหอมลงไปเลยดีกว่า ก็เอามุก นี่ ว้าว ต่อจากนี้นะคะ เราก็ทำการ ต้มเขานะคะ ให้มัน เอ่อ ต๊อกเนี่ยนิ่มเนาะ และสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ไส้กรอกลงไป ว้าว คนนะคะ คน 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 เห็นไหม ซอสของเราเนี่ย น้ำของเราเนี่ย เริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะคะ น่ากินมาก ดูสิ เดี๋ยวต๊อกนิ่มยัง เราต้องรอ อู้ นิ่มแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะ ค่ะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วก็คือเวลาชิมนั่นเอง นี่นะคะ ต๊อกของเรานี่คือต๊อกนะ แบบ อืม กลิ่นหอมอะ อืม อืม นุ่มมาก แล้วก็แบบ รสชาติกลมกล่อมเลยอะ อืม แบบนี้เลยรสแบบนี้ชอบมากอะ อืม อืม อร่อยมาก คือแบบ ปกติเนี่ยเราจะได้ไปกินแบบร้านอาหารใช่ไหมคะ แบบเวลาเราอยากกินอาหารเกาหลีเราก็ต้องไปแบบกินที่ร้านอาหารใช่ไหม ไม่ได้ทำเองใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำเองนั่นเองนะคะ ก็นี่ได้แบบนี้อร่อยมาก ก็คือสูตรนี้เนี่ยเพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะ อันนี้คือ อร่อยจริง
แต่ซอสที่พี่เตยทำไว้นี่น่าจะทำได้สองถ้วยใช่ไหมคะ
ใช่
สูตรของเขาจะได้ประมาณ
ใช่แล้วนะคะเราเอามาจากช่องเกาหลีนะคะ
นะคะสองชาม
ขอบคุณช่องเกาหลีมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราได้อร่อยแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปคิมบับกัน จะไปคิมบับนะคะ นี่ ทุกคนดู เป็นไง
เดี๋ยว
อืม น่ากินมากนะคะทุกคน คิมบับของเรานี่นะคะ อ่า อืม อืม มันแบบ หืม เต็มปากเต็มคำมาก แล้วก็แบบทุกอย่างคือแบบเข้ากันได้มากนะคะ แล้วก็แตงกวาแบบ อืม แบบ มีรสชาติในตัวของมันนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเลยนะคะ อืม อืม <laughs> อร่อย ที่เป็นคิมบับครั้งแรกในชีวิตก็คือ เนี่ย สุดยอดเลยนะคะ
เครื่องแน่นๆเลยนะพี่เตยทำ
อืม ของเราคือข้าวก็น้อยนะคะ แบบได้เครื่องเยอะมาก มีผักนะคะ มีไข่ มีแฮม มีออมุก เนี่ย กินรวมกันคือมันดีมากค่ะทุกคน คืออร่อยสุดๆเลยค่ะ อันนี้ จริงๆ ดูนะ แล้วคือมันหอมน้ำมันงามาก อะไรที่ใส่น้ำมันงานะคะ จะอร่อยทุกอย่างเลย อืม อืม อืมอืม เรายังไม่ได้ชิมออมุกเลยค่ะ อันนี้ออมุกของเรา อืม แบบนุ่มมาก นุ่มหนึบอะค่ะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกชิ้นปลาแผ่นใช่ไหม อืม เคี้ยวไปด้วยกันคือดีมากทุกคน คือ คลิปนี้คือสุดยอดมาก คือ พี่เตยเนี่ยชอบอาหารเกาหลีมากๆนะคะ แล้วก็พอไปได้กินทำเองแล้วก็ได้กินเนี่ยมันแบบภูมิใจมากแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ทุกคนลองไปทำดูคือมันไม่ยากนะคะ แต่มันก็อาจจะต้องเตรียมหลายอย่างนะคะ แต่ว่าอย่างละนิดละหน่อยก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ แต่ว่า อันนี้เนี่ยออมุกห่อหนึ่งนะคะสามสิบห้าบาทที่เซเว่นนะคะ เราสามารถเอามาทำได้ทั้งต๊อกบกกีนะคะ แล้วก็คิมบับด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ สุดยอดจริงๆ อืม อืมใช้ได้เลย เนี่ย ต๊อกที่เราหั่นเอาไว้ อืมนุ่มมาก ซอสเข้มข้น ดิ ตอนแรกเนี่ยเราใส่แค่น้ำกับซอสนะ แต่เราแบบต้มมันเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะเริ่มหนืดขึ้นเลยแบบนี้เนาะ อืม สุดยอด เมนูนี้ให้ล้านคะแนนเลยจริงๆ ทุกคน ไปทำค่ะ คือ กินด้วยกันก็คือแบบ ใครที่ชอบอาหารเกาหลีเหมือนกันนะคะ ต้องลองจริงๆนะคะ ไม่รู้จะบอกอะไรแต่ว่ามันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเมนูอาหารเกาหลีวันนี้ที่เราทำเนี่ย confirm ได้ว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ ทุกคนสามารถไปทำตามได้เลยเนาะตามแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ ให้ล้านคะแนนจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะคะ แล้วก็ไม่ได้โกหกด้วยคือมัน สุดยอดมากจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาคลิปหน้าค่ะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำกันดูนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคืออยากกินมากเฟ้อ ดูสิอันนี้สวยมากเลยอะ ฮะ อืม